ช่างนกดูนะ ยายจะทำให้ดู ม้วนผมเนี่ยใส่น้ำยา
ก็เปิดดู
บ้องข้างหน้าเขาไว้ด้วยนะ ขอพี่เขา ม้วนให้ช่างนกดูโดยตรงเลย และจะส่งคลิปไปให้นะคะ ดัดผมค่ะ
เป็นหัวหุ่นให้
เป็นหัวหุ่นให้ เป็นวิทยาทานให้ ปึ๊บ ใส่กระดาษค่ะ ปึ๊บ กระดาษพี่เขาแผ่นใหญ่ๆ
อืม
ปึ๊บ วิธีดัดผมนะคะ หยิบพอประมาณค่ะ ไวไปไหม มองทันไหมคะ
จะเปิดเขาก็ค่อยๆนั่น
slow motion ดูเอา บางทีมือก็ไม่อ่อนช้อยไปไง บางทีมือแข็งไง
อืมอืม
มือเขาถนัดซ้ายด้วยพี่แขกหนูลืมบอกไปว่าเขาถนัดซ้าย
อืม
วันนั้นมาขัดกันกับมือว่าทำไมเธอถึงมือขัดกันกับยาย เขาบอกว่ายายรู้ไหมว่าหนูถนัดซ้ายป่ะ
อืม
หนูก็เลยบอกว่าเออ เป็นตามกรรมพันธุ์เหรอ พ่อหนูก็ถนัดซ้ายแล้วมอสอ่ะ ตอนเด็กๆอ่ะหยิบอะไรก็หยิบซ้าย หนูก็ตีนะแม่หนูก็ว่าว่าตีทำไม ตาเขาก็ซ้ายจนมอสถนัดขวา
อืม
มันยาก ถนัดซ้ายมันก็ดีนั่นแหละ แต่ว่า ทุกวันนี้เขาทำอะไรเขาก็ทำให้สำหรับคนถนัดขวาเนาะ
อืม
มีประธานาธิบดีชื่ออะไรก็ไม่รู้ถนัดอีซ้ายเหมือนกันนะ
อืม
แต่อะไรเขาก็กรรไกรนะ ย่าหนูเขาต้องไปสั่งสำหรับคนถนัดอีซ้ายนะ
อืม
พี่แขกสำหรับตัดผมอะ
อืม
ต้องแพงกว่าคนธรรมดา หนูก็หัวเราะเหมือนกันนะ ก็ดีนะไม่มีใครมาช่วยแย่งใช้หนูบอกถนัดอีซ้าย เครื่องไม้เครื่องมือมันทำมาจากคนอีขวาทั้งนั้นใช่ไหมที่เปิดปลากระป๋องอะไรก็ต้องอีขวาหมดนะ
อืม อืม
หาซื้อยากสำหรับคนถนัดซ้ายนะ สวยงามไหมคะ
เป็น
เรียง
เรียงเป็นแถว
เป็นแถวเป็นแนว
ประณีตหน่อย
ประณีตหน่อยแล้วก็ถ้าเราทำตั้งหลักดี อันนั้นดี หยิกออกมามันก็จะสวย
มันเสมอกัน
ลูกค้าคนนี้ทำมาตั้งแต่ มาอยู่มหาชัยใหม่ๆ15 ปีแล้วมั้งนะพี่
อืม
มีบอกด้วยนะทำงานมีไม่ต้องรีบทำช้าๆพี่รอได้ ตากผ้ารัดคิวไป2 หัว
เราไม่ได้เปิดใหญ่โตอะไรเรายังมีลูกค้าอยู่ตลอด
มีเรื่อยๆไงเขา
นี่ดอกไม้ทำแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ทำ
อืม
เขาก็ไม่ว่า
เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็นั่งทำไปเรื่อยๆมาหรือยัง
จ้างเขามาทำนะพี่แขก ไม่จ้างเขา กวนอิมต้นละ2 บาทใช่ไหม
อืม
เขาอยากได้ต้นละบาทจะเอาเราครึ่งต่อครึ่งค่าน้ำมันรถค่าถุง
อืม
ค่าอะไร ถ้าทำสีน่ะหนูให้ต้นละบาททำยังไม่สวยด้วยอยากได้เยอะแล้ว
อืม
หนูก็เลย ไม่พูดอะไร พูดไปก็ คิดสมัยเราทำทิชชู่ทำลูกโป่งเนาะพี่แขกเนาะพี่แขกก็เห็น
อืมอืมอืม
กว่าจะได้100 แผ่น ไหนจะมาร้อยไหนมาตัดเชือกไหนมาใส่ลูกโป่งไหนจะมาหนีบแม็ก อุ้ย กว่าจะได้8 บาทไม่ใช่ส่งปุ๊บได้ปั๊บนะ
อืม
สวยไหมคะ พ่อมัดเขาก็ไม่อยากให้คนอื่นทำให้มันไม่สวยเหมือนหนูทำไง
อืม
อยากทำเก่งอยากทำเป็นทุกอย่างนี่ ก็ทำไม่หยุดไม่หย่อน <laughs> สมน้ำหน้ามันไอหมีเนี่ยบางครั้ง แต่บางครั้งนะถ้าเรานอนอยู่เฉยๆไม่มีอะไรทำมันก็เนาะ
อืม
แต่หนูก็คือทำไปเรื่อยๆหนูก็นั่งทำที่หนูปวดหลังเนี่ย เพราะว่าหนึ่งนั่งไม่ได้ระดับ
อืม
นั่งพื้น มันไม่ได้ระดับที่เราต้องนั่งทีนี้แฟนหนู ไม่รับนะถ้ารับแล้วก็คือหมดเลยที่ถ่ายมาไม่มีใครหรอก
พอ
ที่จะชอบมาตอนที่หนูถ่ายคลิปเนี่ยคือน้องสาวหนูคนเดียว หนูก็ไม่รับถ้ารับก็คือที่เราถ่ายไว้เนี่ยกี่นาที20 กว่านาทีแล้วเหรอพี่
ถึงเหรอ
23 นาที6 นาทีแล้ว
นี่มันคงหิวมันจะหมาด่า
เนี่ยหนูน่ะอยากให้สอนให้คนนู้นคนนี้เป็นนะญาติพี่น้องถ้าไม่ใช่ลูกหลานหนูก็ไม่อยากสอนทำผมเนาะแต่ลูกหนูไม่เอาลูกสาวหนูเขาไม่เอานี่ถ้าหนูตายก็หมดไปกับหนูนี่แหละพี่แขก
อืม อืม
ไม่มีใคร
แต่งงานแล้วเหรอลูกสาว
แต่งแล้ว
อืม
หลายปีแล้วแต่ยังไม่มีน้อง มันลำบากอ่ะมันไม่เอา ฉลาด
อืม
คลอดลูกแบบอนาถามันก็ไม่เอามันบอก
อืม
มันเห็นมอสอะเวลามีลูกอะลำบาก หาหมอทีนึงหมดหลายตังค์
แต่ฉลาดหลานอ่ะพูดเก่งฉลาด
ใช่ ผอมมากเลยนะพี่แขกไม่สบายเนี่ย
ยืดตัวด้วยสิ
น้องสาวบอกว่าจะถ่ายรูปวิตามินอะไรมาให้ดูข้างบ้านกิน อ้วนบึก
ไม่เขายืดตัวด้วยละมั้ง
แต่ว่าหลานหนูไม่ค่อยจะเป็นอะไรนะแต่ว่าที่ว่าเป็นนี่มันเป็นกันทั้งบ้านเป็นไข้น่ะ
อืม อืมอืม
ก็เลยเป็น พ่อมอสอะเอามาหนูว่าฉีดวัคซีน
อืมอืม
ป้องกัน4 สายพันธุ์แต่ไม่รอด เพราะอะไรผัวเมียกันมันก็นอนห้องเดียวกันเนาะ
อืมอืม
ถึงก็นอนคนละที่ก็ห้องเดียวกันนี่แหละมันก็ไม่รอดอยู่เหมือนเดิมแหละ ไอ้วันนั้นน่ะ สงสัยพี่แขกไม่อยู่ เขาเอาลูกปัดเข้าจมูก
อืมไม่อยู่
ไม่อยู่ได้ยินข่าวใช่ไหม
อืมได้ยินหมีพูดให้ฟังที่มาซื้อของร้านป้าออน
นั่นแหละ
ในร้านเนี้ยแล้วก็เลยได้ยินหมีพูดว่าเอาลูกปัดบอกก็เลยบอกเหรียญเหรียญอย่าให้เล่นนะเหรียญเบิกเหรียญบาทอะไรเงี้ย เหรียญ5เหรียญ10ก็ไม่ต้องให้เล่น
เพอเลอร์
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม แม่เขาอ่ะร้อยและเล่นด้วยอยู่ด้วยกันอยู่ข้างล่างนี่แหละหนูขึ้นไปแล้ว5-6
อืม
โมงหนูก็ขึ้นไปแล้ว แล้วทีนี้แม่เขาก็ไม่สนใจไหน
อืม
แม่ก็ร้อยลูกก็นั่งเล่น
อืม
ยัดเข้าหมูกดีนะเขายังรู้จักบอกว่า
อืม
พอลูกสะใภ้ไปงัดขึ้นคาจมูก
อืม แล้วออกไงอ่ะ
ไปโรงพยาบาลสิ
อืม
หมอ หมอเขาก็เก่งนะพี่แขก
อืม
หนูก็ไม่เคยไปฉุกเฉินหนูมาอยู่นี่ตั้งกี่ปีหนูไม่เคยไปฉุกเฉินโรงพยาบาลสมุทรสาครสักครั้งหนึ่ง
อืม
ข้างไหนข้างนี้ หยิกช้า ทำถูกแล้ว
เพราะมันนอนตะแคงข้าง
แต่ก็ต้องถามอีกทีหนึ่ง พอเขาโทรขึ้นไปหนูวิ่งลงมาใส่ชุดนอนแล้วหนูก็ใส่เสื้อแขนยาวครอบเสื้อในกางเกงในไม่ใส่นี่แหละที่คนอื่นเขาบอกว่า
อืม
เวลาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะไปโรงพยาบาลนี่ไม่ได้ใส่เสื้อในกางเกงในหนูก็ได้ยินแต่คนบ้านนอกเขาพูด
อืม
หนูนี่แหละที่เคย
ตกใจ
<laughs> ตกใจ ทีนี้หนู โทรหาแฟนหนู แบตก็ไม่มี
อืม
เขาอ่ะ ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ใช่ไหมก็คือแบตหมด
อืม
ทีนี้แต่แฟนหนูอะเขาพูดเขาบอกว่าชาร์จแบตไม่เข้าโทรศัพท์เขาน่ะเดี๋ยวกูจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นะเขาว่าอย่างนี้เดี๋ยวพวกมึงเป็นอะไรขึ้นมาโทรหากูเขาพูดแล้วนะนั่งทำดอกไม้อยู่พูด
อืม อืม
ก็เลยบอกว่าชาร์จไม่เข้าเปลี่ยนแบตเขาบอกเปลี่ยนไม่ได้แล้วโทรศัพท์เก่าแล้วซื้อใหม่อย่างเดียวเขาก็ไปซื้อมาแล้ว
อืม
ซื้อมาเมื่อวันอาทิตย์นั่นแหละ เผอิญมันเกิดเรื่องก่อนแล้วมันจะมาจูงใส่กัน อีตอนไม่มีโทรศัพท์เนี่ยแล้วกว่าถ้าพ่อมอสจะมา
อืม
ก็ไกลอยู่นะยูนิคอร์ดนู่นนะตลาดเนาะ
อืม
หนูก็อุ้ม พอลูกสะใภ้หนูโทรอุ้มวิ่งไปบ้านดาว บ้านเฮียเปียกก็มาส่องกระจกเนี่ยเปิดไฟส่องกระจกดาวว่าจะเอาไอ้ที่หนีบ
อืม
แหนบอะหนีบออกแต่ทีนี้ มันเข้าไปลึกแล้วน่ะหนูก็กอดไว้
อืม
ดาวก็เลยบอกแฟนเขาอ่ะเฮียเปียกน่ะเอารถออก เขาก็ไปส่งหนูไม่ให้ลูกสะใภ้หนูอุ้มหนูกลัว ลูกสะใภ้หนูมัน อะมันไม่เหมือนหนูน่ะหนูกอดไว้อย่างนี้เลยพี่แขกกอดแขน
อืม อืม
หลานไว้เลย ไปถึงนะ ไม่ได้ใส่แมสไปน่ะเขาก็บอกว่าใส่แมสด้วยค่ะ ก็เลยล้วงตังในกระเป๋าให้ลูกสะใภ้วิ่งไปตรงเซเว่นหน้าโรงพยาบาลใส่แมส ก็เข้าห้องฉุกเฉินหนูก็ไปยื่นบัตรยื่นอะไรอุ้มหลานอะไปยื่นอุ้มหลานด้วยยื่นบัตรด้วยโทรหามอส ว่าต้องเอาบัตรอะไรเอาแต่บัตรสมุดสีชมพูไปน้องสาวบอกว่าต้องเอาใบเกิดไปด้วยถ้าสมุดสีชมพูเดี๋ยวจะเสียเงินมอสก็มาเอาไปถึง
อืม
หนูก็เข้าไปห้องฉุกเฉินกับเขาหนูก็ไม่เคยเนาะ
อืม
เราก็ห่วงหลานเรา
อืม
พยาบาลก็มาพูด แบบเพราะมาก ตกลงกันเลยค่ะ ให้เข้าคนเดียวค่ะทำไมเข้ามากันเยอะแยะห้องฉุกเฉินนะคะ แล้วห้องฉุกเฉินน่ะประตูน่ะมันอัตโนมัติเนาะมันก็เปิดให้แต่คนเข้าหนูก็จะไปออกมันก็ไม่ออกเราไม่รู้ว่ามันมีประตูทางหลังเราไม่เคยไปอ่ะ
อืมอืม อืม
หนูก็มองหน้าพยาบาลแล้วหนูก็ออก <laughs> มองแบบ
อืม
ขอบคุณนะคะ
อืม
ดาวบอกว่า ยายรู้ไหมห้องฉุกเฉินนะเวลาเด็กมันเป็นพงเป็นแผลน่ะ เขาเอาแต่เด็กไว้เขาไม่ให้ผู้ปกครองเข้าไปเลยเพราะว่าถ้าผู้ปกครองเข้าไปแล้วจะสงสารเด็กถ้าสมมุติว่าต้องเย็บต้องอะไรอ่ะมันจับเชือดเลย
อืม อืม
ลองเข้าไปพ่อแม่ยืนอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน
อืม อืม
เขาพูดอย่างนี้ เขาเคยพาลูกพาเต้าเข้าไปไงเราไม่เคยไง
อืม
แป๊บเดียวเขาไปดูดออกมาแป๊บเดียว
อืม
ตอนแรกหนูก็คิดไปต่างๆนานากลัวจะเข้าไปในหลอดลมนู่นนั่นนี่ใช่ไหม
อืมอืม
เราคนเป็นย่าเนาะมันก็คิดไปได้ทุกอย่างแหละ
เป็นคิดไปทุกอย่างอ่ะความเป็นห่วง
แล้วยายเขาก็โทร ขายแทบจะไม่วันนั้นน่ะ
อืม
หนูก็ยืนรอหน้าห้องฉุกเฉินแป๊บนึงลูกสะใภ้หนูก็เอามุกอะ ลูกปัดอะมายื่นใส่มือหนูแล้วก็ไปยื่นห้องยา ถามว่าในกระเป๋ามีตังค์เท่าไหร่หนูก็ไม่ได้ดูหรอกหนูเอากระเป๋ากระพายหยิบไปไง
อืม
กุญแจบ้านแค่นั้นแหละ
อืม
ถ้าเขาให้คิดตังค์หนูก็จะไปกดเอาเงินมา ทีนี้ มอสก็เลยไปสั่งแต่หนูก็สั่งดาวไว้แล้วเขาดาวให้แฟนเขาไปส่งใช่ไหมทำข้าวหลามอยู่ว่ารอดูพ่อมอสนะคะพ่อมอสเข้ามา
อืม
สองทุ่มครึ่งเขามาจะขายของแล้วให้เขาไปรับเจ๊ด้วยเขาก็คอยมองแต่มอสไปสั่งบ้านลุงสันไว้แล้วพอรถหนูไปจอดบ้านป้าลอยไง
อืม
ว่า ถ้าป้ามาน่ะทรายแต่ตอนที่ไอ้เอี้ยงโทรไปน่ะลูกสะใภ้หนูโทรไปหามอสอ่ะ ก็บอกว่าให้บ้านลุงสันน่ะเอารถมาพาไปโรงพยาบาลทีอาอายอ่ะ ลูกปัดเข้าจมูกแต่
อืม
เขามาน่ะหนูไปก่อนหนูไปขอร้องบ้านนี้ไปพาไปก่อนไง
อืม
บ้านตาภาพยายโสเขาก็เขียนเบอร์โทรมาไว้ให้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะเจ๊หมีเรียกเขาเลยไม่ต้องเกรงใจเราก็ไม่ค่อยซีกับเขาเนาะเราสนิทกับดาวมากกว่า
อืมอืม
เพราะดาวเรารู้จักมาหลายปีแล้วทำผมกับหนูมาหลายปีแล้วไง บ้านลุงสันวิ่งมาน่ะไม่เห็นหนูแล้วเขาบอกไปแล้ว แล้วทีนี้ทรายกับยายจิตเขาก็ดักแฟนหนู
อืม
เขาก็ไปรับ หนูก็ยืนรอหน้าโรงพยาบาลนั่นแหละโทรก็โทรหากันไม่ได้ไงมอสบอกว่าแม่ยืนรอป้าหน้าโรงพยาบาลนั่นแหละป้าไปแล้วเห็นบ้านลุงสันบอก มอสมันก็ มอสไม่ต้องมาแม่เสร็จแล้วไม่ต้องเสียเงินไปยื่นบัตรแล้วจะ รอป้ากลับพากลับแค่นั้น พอ ตะไบมาถึงปุ๊บจอดรถปั๊บไอ้ทรายก็บอกน้าบาย อาอายน่ะเอาลูกปัดเข้าจมูกชักตาตั้งพอมดขับรถจ้ำทันทีเลยว่าตายแล้วหลานกูคิดไปต่างๆนานาพอไปถึงเห็นหนูอุ้มหลานอยู่หน้าโรงพยาบาลรอจะกลับเสร็จแล้วออกแล้วนี่ไงหนูก็ยื่นลูกปัดให้เขาดู
อืม อืม
แล้วแฟนหนูก็ถามว่า ทำไมถึงต้องเอาลูกปัดยัดจมูกอะลูก
อืม
น้องทำเองปู่น้องยัดเองยัดหมูกเอง
อื มอืม
น้องมาหาหมอน้องหายแล้ว
เหรอโอ้โห
เออ เขาตอบอะเขาตอบปู่เขา
อืม
ทีนี้ปู่เขาก็เลยบอกว่าต่อไปอย่าทำโอเคน้องไม่ทำแล้ว
อืม
น้องเจ็บน้องร้องไห้ไหมไม่ร้องน้องกลัวหมอเขาบอกงี้
อืม อืม อืมพูดเก่งนะน่ะ
เขาอุ้มมาเดินมาหารถไง ปู่เขาอุ้มแล้วเขาก็พูดเขาบอกปู่เขาว่าน้องกลัวหมอน้องไม่อยากมาหาหมอเขาว่าเงี้ย
อืม
ก็บอกว่าต่อไปอย่าทำนะห้ามทำนะ เด็กอ่ะมันมีอะไรมันก็ยัดไปหมดแล้วเนาะพี่แขกเนาะ
อืมมันเล่นน่ะข้าวไม่เข้าปากก็ยัดจมูกยัดหูอะไรตามมัน
มันไม่รู้เรื่องมันไม่เหมือนผู้ใหญ่ พูดเป็นหมดลูกหลานหนูอ่ะ แต่ ไม่ใส่แพมเพิร์สอ่ะบอกว่าน้องเวลาน้องปวดฉี่นะบอกย่าบอกแม่นะ ฉี่แล้วค่อยบอก
เด้อ
ขี้แล้วค่อยบอก
เขาบอกว่า
ขี้เสร็จแล้วค่อยบอก <laughs> เยี่ยวเสร็จแล้วค่อยบอก พูดเป็นทุกอย่างขี้เสร็จเยี่ยวเสร็จแล้วค่อยบอก ดีไหมล่ะ ไอ ขนาดว่าพ่อแม่มันทะเลาะกันนะน้องสาวถามว่า อาอายป้ากับแม่ทะเลาะกันเนอะ บอกว่า ป้าเลยนะ อ่ะใส่ ว่าป้าเลยนะว่าห้ามทะเลาะกัน น้องสาวบอกอ่ะ
อืม
กระทืบกระทืบมันเลยมอสอ่ะน้องสาวว่าเขาก็หัวเราะ แล้วเวลาถามว่าปู่ชื่ออะไร บอกปู่ใบเขาไม่เรียกสักครั้งอ่ะ
อืม
สอนกี่ครั้งแต่ย่ากับยายน่ะเขาจำได้นะพี่
อืม
ยายยมตาแจ๊ก แต่ย่าหมีเขาบอกแต่เขาไปพูดถึงน้องเขยหน่อย
อืม
น้องเขยหนูชื่อกอบไงถามว่าปู่ชื่ออะไรปู่จอบ ตะไบหัวเราทุกครั้ง ถ่ายคลิปนะปู่จอบถูกใจน้องเขยหนู
อืม
แล้วมันไม่กลัวน้องเขยหนูไงน้องเขยหนูเสียงดังตัวใหญ่นะ คนแถวบ้านเลขที่5นะกลัวอา
อืม
ไม่กลัว วันนั้นเขามาเมื่อวานนี้มั้งอาบน้ำอยู่ เขาร้องไห้ในห้องน้ำไงหนาว
อืม
แล้วได้ยินเสียงน้องเขยน้องเขยบอกว่าอาอายเป็นไรหนาวปู่จอบหนาวมากเลยช่วยด้วยอุ้ยปู่ถูกใจ
อืม
คนทั้งบ้านไม่เรียกเรียกปู่จอบช่วยด้วยหนาว
อืม
น้องเขยถูกใจมาก เรียงสวยไหมคะ งามไหมคะคุณช่างนก ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณพี่แขกด้วยที่ให้ ถ่ายให้เป็นวิทยาทานขอบคุณมากนะคะ มันหลายนาทีแล้วเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะคะ